ตัวนี้สะดวกยิ่งกว่าครับ เพราะว่าไม่ต้องขันน็อตเลยครับ เป็นแบบเสียบเฮ้ยทุกคน คือจะบอกว่าเขารับน้ำหนักได้เยอะมากๆครับเพราะผมขึ้นมานั่งบนนี้ยังได้เลยครับ เพื่อนๆครับ ใครทำ DIY แล้วมีอุปกรณ์เยอะๆ ล้นๆ แบบนี้บ้างไหมครับ คน DIY ทุกคนรู้ดีเลยครับว่าเรายิ่งทำงาน DIY เยอะเท่าไหร่เนี่ย ของต่างๆ ก็ยิ่งเยอะมากขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวอะไรที่ผมซื้อมาใช้เอง ถูกและดีจะมารีวิวไว้ช่วงนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะแค่อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่สต็อกสินค้านะครับ และอย่างตอนนี้ครับราคาเหล็กก็ขึ้นตลอดเลยครับจะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีชั้นสำเร็จรูปที่ติดตั้งง่าย แข็งแรงและราคาประหยัด วันนี้ผมจะมารีวิว ชั้นเหล็กวางของสำเร็จรูปจากแบรนด์ Kacha รับรองว่าติดตั้งง่ายและถูกใจแน่นอน นี่ผมสั่งมาแล้วครับชั้นเหล็กจาก Kacha รับรองแข็งแรงและถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ เนี่ยเพื่อนๆครับเขาก็ขายอยู่ในเว็บไซต์อย่างนี้นะครับถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับกดไปสั่งในเว็บไซต์แบบเดียวกันได้เลยครับซึ่งชั้นเหล็กจาก Kacha นะครับก็มีหลายขนาดหลายไซส์หลายแบบนะเริ่มต้นกันในตัว standard นะครับมีสีขาวและสีดำให้เลือกครับคานเหล็กแบบพิเศษแข็งแรงแน่นอนราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,080 บาทจนถึง 2,650 บาทครับรับน้ำหนักได้ถึง 55 กิโล แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รุ่นใหญ่และแข็งแรงกว่านั้นนะครับเขาก็มีรุ่นพรีเมียมครับรุ่นพรีเมียมเนี่ยรองรับน้ำหนักได้ 200 กิโลนะครับราคาเริ่มต้น 3,390 บาท จนถึง 4,350 บาทครับแบบนี้เหมาะไว้สำหรับการวางสต็อกสินค้านะครับแล้วก็ของที่หนักๆอย่างอุปกรณ์งานช่างเนี่ยเหมาะสุดๆเลยครับแน่นอนครับชั้นเหล็กมาแล้วเราก็ต้องมี option วางเรียบร้อยนะครับสำหรับ Kacha เนี่ยเขาก็จะผลิตกล่องใส่อะไหล่ต่างๆด้วยนะครับซึ่งเป็นกล่องพลาสติกแบบหนาพิเศษครับเราสามารถใส่อะไหล่แล้วก็เครื่องมือจัดให้เป็นระเบียบได้เลยครับวันนี้เดี๋ยวเราไปแกะกล่องครับแล้วเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะว่าการต่อใช้งานเนี่ยมันง่ายมากๆจริงๆครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซต standard ครับซึ่งวัสดุมานะก็คือเป็นขาเหล็กครับคือจะบอกว่าขาเหล็กหนามากแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ชุบสีดำด้านงานตัวนี้เป็นงานชุบมานะครับเป็นดำด้านเนื้อทรายครับตัว top นะครับก็จะเป็นลักษณะของโลหะแผ่นนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น zinc นะแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับพับมาอย่างดีครับไม่มีรอยคมให้บาดมือเลยนะแล้วที่สำคัญก็คือเขามีคานด้านล่างนะครับคือเสริมความแข็งแรงให้ครับคือเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะอุปกรณ์ติดตั้งเขาก็ให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตนะครับแล้วก็เป็นน็อตแบบนี้ด้วยนะซึ่งดูแข็งแรงแล้วก็ดูดีกว่าน็อตของชั้นเหล็กฉากทั่วไปมากๆครับมีตัวฉากประกบนะครับยึดนะครับเสริมความแข็งแรงนะครับมีไขควงมาให้เรียบร้อยนะครับมีตัวยางรองพื้นมาให้เรียบร้อยนะกันพื้นเป็นรอย สำหรับการติดตั้งนะครับถามว่าติดตั้งคนเดียวได้ไหมก็ติดตั้งคนเดียวได้นะครับแต่ว่าเวลาติดตั้งผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะใช้ตัวเหล็กสามเหลี่ยมที่เขาให้มาแบบนี้นะครับแปะเข้าไปด้านหลังนะครับเสริมความแข็งแรงนะแต่จริงๆแล้วถ้าถามผมนะเหล็กฉากเนี่ยใครจะแปะทุกมุมก็ได้นะครับหรือจะแปะแค่บางมุมก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำให้มันติดตั้งง่ายนะครับเราก็ยังไม่จำเป็นจะต้องใส่ครบทั้ง3รูนะครับผมจะใส่เฉพาะรูที่มันเป็นรูกลางก่อนนะครับเพื่อให้มันอยู่ในรูปทรงแบบนี้ก่อนอ่ะเพื่อให้งานง่ายนะครับผมก็จะใส่ชั้นบนสุดกับชั้นล่างสุดที่ผมต้องการก่อนนะครับโดยความสูงเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของเพื่อนๆเลยครับพอเราได้ชั้นบนสุดกับชั้นล่างสุดแล้วนะครับในขาข้างหนึ่งนะผมก็จะต่อขาอีกข้างหนึ่งต่อเลยครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับเวลาที่เรามีโครงอีกฝั่งหนึ่งรับแล้วครับ ถ้าใครมีสว่านแบตนะครับก็จะทำให้งานของเราเร็วขึ้นนะครับ สำหรับตัวฉากนะเพื่อนๆจะใส่ข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะโชว์ฉากซะหน่อยก็ไว้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะเวลาฉากเข้าไปอยู่มันก็แข็งแรงเหมือนกันฮะเนี่ยครับคือจะบอกว่ามันประกอบง่ายมากครับง่ายพอที่ขนาดว่าเด็กๆเนี่ยจะมาช่วยเราประกอบก็ได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมแค่นี้เองนะครับตอนนี้ผมก็จะได้ชั้นแล้วครับซึ่งชั้นนี้จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ55กิโลครับส่วนต้นขานะครับเราก็ใส่ยางรองเข้าไปแบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวนี้ยังเล็กเกินไปนะครับมาดูตัวนี้ดีกว่าชั้นเหล็กตัวใหญ่ไซส์พรีเมียมจากคชาตัวนี้สะดวกยิ่งกว่าครับเพราะว่าไม่ต้องขันน็อตเลยครับเป็นแบบเสียบชั้นตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะมากๆครับที่สำคัญคือน้ำหนักเบามากๆจริงๆตัวนั้นก็น้ำหนักเบาเลยครับเด็กๆยังยกขึ้นทั้งอันได้เลยครับเฮ้ยยกได้จริงๆด้วยตัวท็อปเนี่ยเป็นโลหะแผ่นครับพ่นสีมาอย่างดีแล้วก็พับเสริมโครงมาให้เรียบร้อยตัวโครงก็แข็งแรงมากครับแล้วก็น้ำหนักเบามากๆด้วยตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับการติดตั้งเนี่ยใช้ช่วยกัน2คนก็จะดีนะครับเราก็เอาขาเหล็กเนี่ยมาตั้งครับแล้วก็เอาแกนข้างเอาคานข้างล่างนะครับมาวางครับหลังจากนั้นครับเขาก็จะมีตัวคลิกนะตัวคลิกเราก็กดเข้าไปครับแล้วก็ทุบ เพื่อนๆดูนะครับเขาจะมีร่องแบบนี้นะครับเราก็ใส่ให้ตรงกับร่องของเขานะครับนี่ครับแค่เราวางนาบนะแล้วเราก็กดลงไปแค่นี้เองครับก็จะเข้าร่องเรียบร้อยครับประกอบได้เร็วมากๆเราก็แค่เอาตัวท็อปมาวางลงไปฮะ นี่ครับวางง่ายๆแบบนี้ครับเด็กๆก็ช่วยได้เหมือนกันนะอยากให้ทุกคนดูครับว่ามันรองรับน้ำหนักได้เยอะจริงๆครับเด็กๆขึ้นไปนอนได้เลยนะนี่ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ชั้นเหล็กหน้าตาแบบนี้ครับคือจะบอกว่าแข็งแรงมากใหญ่มากครับแล้วก็ประกอบง่ายมากๆแล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชั้นเหล็กคชาเลยนะก็คือน้ำหนักเขาเบามากๆครับเนี่ยครับ เราสามารถขนย้ายได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับคนที่ทำสต็อกแล้วก็ต้องจัดสต็อกตลอดเวลานะครับเราต้องการเคลื่อนย้ายนะครับเนี่ยนะรวมถึงชั้นเนี้ยโอ้ไหมน้ำหนักเบามากเลยครับเบาแต่ถึงจะเบาแบบนี้นะแต่ก็ยังคงความแข็งแรงอยู่ครับมีชั้นเหล็กแล้วแต่สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือกล่องใส่ของครับและคชาเขาก็มีกล่องใส่เครื่องมือพลาสติกอย่างดีด้วยนะครับกล่องใส่เครื่องมือของคชานะครับเป็นพลาสติกนะครับเนี่ยครับกล่องแต่ละใบนะแยกกันอิสระแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเอากล่องมาเชื่อมต่อกัน เราก็สามารถเอากล่องมาสไลด์เชื่อมต่อกันแบบนี้เป็นใบเดียวกันก็ได้ครับแล้วถ้าอยากต่อชั้นให้สูงก็ทำได้ง่าย ๆเหมือนกันครับ ก็จะมีแท่งพลาสติกแบบนี้นะครับเราก็แค่จับเสียบเสียบเสียบลงไปตามรูฮะ เสียบตามรูเสร็จแล้วนะครับเราก็เอากล่องครับมาซ้อนได้เลยครับก็จะได้ชั้นตามแบบที่เราต้องการเลยฮะแค่นี้เองนะครับก็จะจัดระเบียบเครื่องมือและของต่างๆที่เราต้องการได้แล้วครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะผมบอกเลยครับใครอยากได้ชั้นเหล็กแข็งแรงแข็งแรงนะซื้อแบบพรีเมียมแบบนี้ครับประกอบง่ายประกอบเร็วนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาครับที่สำคัญคือแข็งแรงมากๆแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะมากๆด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเอาเข้าไปวางของในบ้านนะครับไม่อยากได้ใหญ่มากนะครับแต่น้ำหนักเบาเหมือนกันก็ตัวนี้เลยครับรุ่น standard นะราคาประหยัดคือถ้าเราซื้อเหล็กมาทำเองนะครับต้องเชื่อมต้องพ่นสีต้องนั่งประกอบแล้วต้องซื้อ top แยกมาทำสีอีกนะครับค่าใช้จ่ายอาจจะสูงกว่านะและที่สำคัญคือมันเสียเวลากว่านะครับสำหรับภาคธุรกิจนะครับหรือคนที่อยากทำอะไรสะดวกสะดวกนะครับการซื้อชุดแบบนี้นะครับก็สามารถช่วยประหยัดเวลาได้ครับที่สำคัญคือมันไม่ได้แพงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับนี่เลยครับชั้นเหล็กประกอบง่ายๆพร้อมใช้งานแล้วชั้นเหล็กจากคชานะครับเพื่อนๆอยากได้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อกันเองได้เลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe
และขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 400,000 Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน
cry และอย่าลืมกด like like like
TikTok แล้วก็ Line Official ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายเดี๋ยวต้องไปจัดของก่อน
แชร์กันไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ
ชั้นเหล็กเสร็จละเดี๋ยวต้องไปจัดของก่อนครับ